ใครๆก็บอกเมืองไทยเป็นเมืองร้อน และไม่ใช่ร้อนธรรมดานะคะ แต่ว่าร้อนมาก
ยิ่งในตอนกลางวันนะแทบไม่อยากจะออกบ้านเลย แต่บอกตามตรงอยู่บ้านใช้ไฟทั้งวันค่าไฟก็พุ่งกระฉูดค่ะ
ดังนั้นวันนี้จะมารีวิวบ้านลูกค้าที่ตัดสินใจติดตั้งระบบหลังคาโซล่าเพื่อช่วยลดค่าไฟค่ะ
ต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าบ้านลูกค้าเนี่ยมีค่าไฟเฉลี่ยต่อเดือนอยู่ที่ 8,000 ถึง 10,000 บาท
และใช้ไฟในตอนกลางวันค่อนข้างเยอะนะคะ หลักๆเนี่ยจะหนักไปที่การเปิดแอร์ตัวใหญ่ขนาด 24,000 BTU ถึง 2 ตัวด้วยกัน เพราะว่าที่บ้านเนี่ยมีคนอยู่ตลอดเวลา ทั้งคุณแม่หรือแฟนที่ทำงาน work from home และด้วยความเป็นทาสแมวแล้วก็เป็นห่วงน้องค่ะ กลัวน้องจะเป็น heat stroke
อยู่บ้านนี้นี่มันสบายจริงๆเลยนุช
ลูกค้าจึงไม่รอช้าค่ะ หาข้อมูลติดต่อกับหลายเจ้า สุดท้ายจบที่ระบบโซล่าของ SCG
เพราะมีการติดตามต่อเนื่องถึงแม้ราคาจะสูงกว่า แต่ก็คุ้มมาก เพราะ SCG ดำเนินเรื่องเอกสารขออนุญาตให้ทุกอย่าง
เราไม่ต้องเดินเรื่องเองเลย
ใช้เวลาประมาณ 2 เดือนก็ได้ใช้โซลาร์เซลล์แล้วค่ะ มาดูในส่วนของราคากันบ้างนะคะ จะมีให้เลือกทั้งหมด 3 แพ็กเกจ ซึ่งลูกค้าก็เลือกเป็น Smart Package และอย่างกรณีบ้านลูกค้าเดิมทีเป็นหลังคาลอนคู่ที่มีอายุกว่า 30 ปีแล้ว ทางเจ้าหน้าที่จึงแนะนำให้ติดตั้งหลังคา Top Up Roof ก่อนเพื่อช่วยในเรื่องการรับน้ำหนักแผงโซลาร์และป้องกันหลังคารั่วด้วย ซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายที่นอกเหนือจากแพ็กเกจการติดตั้งของ solar roof นะคะ แต่ก็นับว่าคุ้มค่ะ เพราะได้ทั้งระบบ solar roof และหมดปัญหาเรื่องหลังคารั่วใช้กันไปยาวๆเลย
สิ่งที่เซอร์ไพรส์มากคือตอนนี้ลูกค้าเปิดแอร์เกือบทั้งวันแต่บิลค่าไฟอยู่ที่ 8-9 พันซึ่งจริงๆ ถ้าเปิดแอร์ทั้งวันแบบนี้เนี่ยทะลุหมื่นแน่นอนค่ะ